ไม่ดีนะครับ อันนี้ใครอยากไปหาวาดนะครับ อาจจะโดนแบนเอาให้ครับงั้นผมจะเป็นยังไงเมื่อผมเข้าไปในแมปวาดฉัน และผมไปวาดป่วนๆอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ งั้นไปดูกันเลย ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในหน้าวาดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวาดผู้หญิงคนนี้ให้กลายเป็นสาวสุดสวย
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride
ผมก็จะวาดไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยให้เพลงมันไปตามคลิปนะครับ
What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields
เปิดมาภาพแรกก็เป็นของผมเลยนะครับ ของผมก็ไม่ค่อยสวยมากหรอกครับ งานนี้ผมก็ได้สองนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้ได้อยู่ครับ งานของคนต่อไปผมก็จะให้ประมาณสองพอนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ งานของคนนี้ผมก็จะให้สามนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าสวยเชียวนะครับ งานของคนนี้ผมก็จะให้สามนะครับ ถือว่าแอบตลกอยู่นะครับ รอบนี้ผมก็ไม่ติดอันดับอีกแล้วนะครับ ผมได้ที่สี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ รอบนี้ผมก็จะมาว่าหนุ่มคนนี้ให้อยู่ในธีมคริสต์มาสกันนะครับ ใครที่พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells.
คนแรกผมก็จะให้สสี่นะครับ เพราะว่าสวยอยู่ครับ คนที่สองผมก็จะให้ให้สามนะครับ เพราะว่าก็สวยอยู่นะครับโอ้คนที่สามสวยมากครับ ผมให้ห้าไปนะครับ สวยมาก คนที่สี่ก็สวยนะครับ แต่ไม่ลงสีมางั้นผมก็จะให้สามนะครับ นี่ก็เป็นงานของผมนะครับ มันก็ไม่ค่อยสวยมากหรอกครับ ผมอะรีบครับ ผมก็เลยทำไม่ทัน อันนี้งานของใครก็ไม่รู้ครับ แต่ผมว่าสวยอยู่นะครับ ผมให้สามไปเลยนะครับ โอ้โหครับอันนี้งานใครครับเนี่ย ไม่ดีเลยครับ อันนี้ใครอยากไปหาวาดนะครับ อาจจะโดนแบนเอาให้ครับ งั้นผมก็จะแบนคนนี้นะ โหครับ อันนี้งานสวยกว่างานที่แล้วครับ งานที่แล้วคือแบบ ไม่น่าดูเลยครับ รอบนี้ผมก็ไม่ตินะครับ ผม ได้ที่ โหลครับ ผมได้ที่สุดท้าย งั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่กดเข้ามาก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สุขสันต์วันคริสต์มาสขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับบาย